ยังไม่มีใครเข้ามาเลย สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับผม ใครที่ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ไม่งั้นไล่แล้วเนาะ เดี๋ยว จะเจอแล้วเนี่ย สวัสดีสองท่านที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม อยู่กับพ่อไว้มาก อีพนะ ให้กดดูในบาร์ปะ เริ่มต้นจากป้ากระทะก่อนใช่ปะ ฮะ
ใช่
แล้วก็รอกระทะไหม้ก่อนใช่ไหม รอให้ไหม้ก่อน แล้วที่เหลือนะกว่ากล้าเนี่ยกุยเตะครับ เลยเกว่า นี่เลยพูดอะไรเนี่ย
จะแม่มาละมั้ง
พูดคิดเดียววิชพูด เนี่ย
อายุงมีลูกกี่คนคะ อายุงมีลูกสองคนค่ะ
พอยังวะ น้ำมันขนาดนี้
พอแล้ว
พอแล้วนะ
เยอะ
ใส่เกลือเยอะไหม ก็รอน้ำมันเดือดไหม ก็รอน้ำมันเดือดใช่ไหม พอยัง
พอแล้ว
อ้าว ทำไมมันเปียกๆ วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้นะครับ
อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้นะคะ
เลี้ยงผู้บังคับบัญชาทุกวันก็ <laughs> ทำให้ผู้บังคับบัญชากินทุกวัน
สวัสดีค่ะ พี่ชัยและน้ำฝนกำลังทำอะไรกินกันหรอคะ
แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ใส่หมูนะ ก็คือไม่รู้ว่ามันจะถูกต้องวิธีหรือเปล่า ไฟแรงเกินหรือเปล่าวะลูก เบาไปนะ คือพริกแกงเราก็ใช้พริกแกงที่ร้านค้านะครับ เพราะว่าเราตำเองก็ได้นะ แต่ขายก็มี ที่บ้านมีเครื่องปรุงทุกอย่างแหละ แต่เราขี้เกียจทำ มันง่ายดี โอ้ย มันมีกลิ่นชุ่มจังวะ ใส่แล้วใส่อะไรต่อ
เห็นอายงต้มหน่อไม้อยากได้จังอยากกิน
ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ หน่อไม้ ถ้าหน่อไม้เนี่ยผมจะบอกว่าที่เราต้มไปต้มให้กินได้เลยเนี่ย มันไม่เหมือนที่ว่าเราต้มไข่ให้พ่อค้าคนกลางนะครับ เพราะว่าเราแต่งเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกินเลยนะครับ ถ้าเราไข่พ่อค้าคนกลางเนี่ยพ่อค้าคนกลางก็ต้องกลับไปแต่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้มให้สุกอีกรอบหนึ่ง คือที่เราต้มไข่พ่อค้าคนกลางเนี่ยเราต้มแค่เหลืองๆนะทุกคน
จะได้ขายยังไงคะ
ไอ้นี่ไข่ยังไงก็บอกไม่ถูกนะ เพราะผมไม่เคยต้มไข่ส่งเลยนะครับ PFC คิดว่าเราควรจะขายโลละเท่าไหร่ดีอะ คือผมก็บอกไม่ถูกไม่เคยขายอะเนาะ คือถ้า PFC คนไหนมีความคิดเห็นว่าเราควรจะขายโลละเท่าไหร่ PFC บอกมาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุกคนไอ้นี่พร้อมกินเลยนะครับ มันจะแพ้ใส่อย่างเงี้ยแล้วก็หน่อไม้เนี่ยจะไม่มีติดหน่อไม้แก่แม้แต่มันไม่มีติดเลยนะคือเราแต่งแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนกินได้หมด
เออ ตลาดขายกิโลละ50ค่ะ
ได้40ก็บูแล้วทุกคน คือนี่แหละสาเหตุที่ว่าทำไมถึง บางคนมันไม่เข้าใจพ่อค้าคนกลางว่า ทำไมถึงเขาซื้อราคาถูกเพราะว่าเขาไปแต่งแล้วก็ไป ทำให้กินได้เลยทุกคนพอออกส่งตลาดเนี่ย นี่แกงหน่อไม้นะครับ
ถ้าขายหน่อไม้จะต้องรวมทั้งค่าหน่อไม้ค่าน้ำมันไปส่งค่าส่งพัสดุด้วยนะคะไม่งั้นไม่คุ้มค่ะ
ก็ผมคิดว่าถ้าโลละ40เนี่ย ก็โอเคนะครับ อ่านหรืออ่ะ
เออไข่ใหม่ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ว่าจะ ลองทำไข่ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าเกิดมาไม่เคยค้าขายมาก่อนนะครับ ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยส่งค่าส่งหมดไม่เยอะนะครับค่าส่ง ก็ ถ้า ผมคิดว่าไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่ต่างประเทศ ถ้าเป็นต่างประเทศนะอาจจะแพงนะ
หน่อไม้ไผ่ใหญ่ ไข่โลละ40 บาท
ไอ้นี่ไผ่รั่วนะครับพูดถึงไผ่รั่วถ้าไผ่หนามเนี่ยคนไม่ถึงอ่ะทุกคน ถ้าไม้ไผ่ไผ่หนามไม่ถึงเพราะว่า
บาลี่
ได้อะ
เราจะได้คิดค่ากล่องด้วยค่ะ
อ๋อ คือถ้าโลละ40เนี่ยคือผมคิดว่า เราส่งไปว่าเรายังไงเราก็อยู่ได้นะครับทวนคือเราไม่ต้องไปบวชอะไรเพิ่มเราก็อยู่ได้ คือหน่อไม้ที่
เออ
นี่หน่อไม้นี่ก็มีพี่ๆท่านนะครับสนับสนุนมาให้ส่งไปให้10 กิโลก็จะทำแบบ สุดทำแบบสวยแล้วทุกคน
จะได้เอา2 โลค่ะ
เอา2 โลก็ท้าเข้ามาแล้วก็ส่งที่อยู่ได้เลยนะครับ
ที่ลูกยังอยู่ ปืนอะไรที่ แต่ไผ่จีนยังว่ามันจะชื่อนี้
แล้วก็ใส่อะไรต่อวะลูก ฮะ
ใส่ไม่รู้ ใส่น้ำ
ใช่ปะ นี่ไงมา
เดินดิ้นเลยไปไหนปะ คนในที่เขามา
อ๋อ ใส่กะทิ ใส่กะทิก่อน หรือว่าเรา เขาใส่กะทิก่อนตอนนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอก อาจจะได้ ส่งบัญชีมาค่ะ
แต่ที่โลกที่เล็กที่ละ เนี่ยว่าเนี่ยที่สามารถว่าช่วยกันเลยดีเขาอยู่เนี่ย ขนมได้ที่ละ
ฮะ
ได้ยัง ไม่ว่าอยู่บ้านเนี่ยช่วยใครอยู่เนี่ยแต่ผู้สน
มันถูกต้องหรือเปล่าวะ
เนี่ยที่รู้ที่ที่บ้านเนี่ยช่วยที่รู้ในยีมั้ง แต่เลยว่ายี
ถ้าใครอยากได้หน่อไม้นะครับ ก็ทักแชทเข้ามาจัด คือ เราไลฟ์สดเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวผมจะส่งไลน์ไปให้นะครับ แล้วก็พูดคุยกันดีกว่า มันจะเป็นการดีที่สุดนะครับ
ค่าส่งทางไกลจะแพงนะอายุง สั่งเลย 10 โล 10 กิโล
ใช่ ใช่ ถ้ามัน 10 กิโลอะไรพวกเนี้ยผมจะส่งให้นะครับทุกคน เพราะว่ามันไปแล้วหลายกิโล มันจะคุ้มกว่า
จะได้สั่งเลย 10 กิโล คิดราคาและเอาบัญชีมานะคะ
ครับ บอกพี่ FC ด้วยว่าให้ทักเข้ามา เดี๋ยวจะส่งไลน์ไปให้
ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาทางเฟซนะคะ
ใน YouTube ก็ได้
ใน YouTube ก็ได้นะคะ อาจจะได้ทักไปที่ไหนครับ
ทักมาที่ YouTube ก็ได้นะทุกคน
นี่ฮิลเบอร์มั้ง
ฮะ
นี่ฮิลเบอร์มั้ง
เออ เฮ้ย เราโมเบอร์มั้ง ในกินนี่กันเปิดเลย รอให้เดือดก่อน จะใช้ เอ้ย ใส่ใบกะเพรายังไม่รู้ แล้วแกแบบอย่างมา อุ้ย ที่เราดูแล้ว ติดต่อมาครับเบอร์ ไม่ใช่ สารพีมันใช้หลายอัน เดี๋ยวก็ผู้บังคับบัญชาด่าอีก
จำหนึ่ง ยังต้องบอกเบอร์โทรทางนี้ ไลฟ์สดตอนนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องมาไปเอาโทรศัพท์
အခုတော့ဘယ်လိုလဲဟာ လူရဲလူရဲ တၢ်ဝံၤမုၢ်ခံဘီလံ တၢ်မဲာ်မနုၤ
แล้วยังไม่ได้ชื่อหรือเปล่า แล้วคือปีได้ชื่อผมมั้ง
ဟဲကၠိက့
ใครที่สนใจหน่อไม้ก็ติดต่อทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
หน่อไม้ที่เราจะส่งให้พี่ FC เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน่อไม้ไม่เป็นหน่อไม้ผงเกินนะครับ มันเป็น นี่ดูทุกคน นี่ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะเป็นหน่อไม้ที่เนื้อยังแน่นอยู่นะครับทุกคน คือหน่อไม้เนี่ยผมชอบกินหน่อไม้ตันนะทุกคน หน่อไม้ตันเนี่ยเนื้อมันจะอร่อยกว่า แล้วก็มันจะแน่นกว่า
ขนมที่ส่งให้อร่อยไหมคะ อร่อยมากๆ เลยค่ะ
อร่อย หมดไปแล้วครับ <laughs> หมดไปแล้ว เทใส่กระปุกเนี่ยผู้บังคับบัญชา
น่ากินจังคะ แกงอะไรคะ อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้นะคะ
แกงหน่อไม้ใส่หมูนะครับ วันนี้ก็ขยันวันหนึ่ง คือทำให้ผู้บังคับบัญชากินบ้าง ใส่น้ำตาลกี่ช้อนวะลูก อ่ะ ช้อนน้ำตาลนะ
อาเจสิ อากลับออกมาจากป่าตอนไหน อาได้เจอน้องหรือเปล่า
กลับขึ้นมาเมื่อวานนะทุกคน เมื่อวานตอนเช้า โอ้โห เหนื่อยมาก เช้านี้ก็เลยบำรุงร่างกายสักหน่อยหนึ่งนะ
หน่อไม้พี่ยุงมีขายไหมคะ สดจัง
คือถ้าผมจะส่งให้พี่ FC นะ ถ้าพี่ FC สนใจเนี่ย ต้มเช้าผมก็ไปส่งอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่อย่างนั้นเนี่ย ถึงมือพี่ FC ก็จะรสชาติอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ คือหน่อไม้สดเนี่ย มันจะหน่อไม้แบบว่าต้มเสร็จสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย มันจะอร่อยนะทุกคน คือของทุกอย่างแหละ มันสดๆ แล้วมันกินอร่อยกว่า
ขอบคุณมากๆ ค่ะ หน่อไม้ที่ส่งมาต้มสดๆ กลิ่นหอม เนื้อกรอบอร่อยดีค่ะ
โอ้ ถึงแล้วเหรอครับ คือหน่อไม้นี่มันอยู่ที่ว่าเราคัดหน่อไม้ด้วยนะครับทุกคน หน่อไม้เนี่ยมันจะมีหลายอย่างมากนะครับ คือถ้าหน่อไม้แกงเนี่ย ผมบอกตรงนี้เลยว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยนะทุกคน มันต้องเป็นหน่อไม้ที่ว่าขึ้นอุดมสมบูรณ์จริงๆ เนี่ยถึงจะอร่อย บางทีหน่อไม้แกงแบบว่าแข็งๆ แข็งๆ นะทุกคน แต่ว่ามันอ่อนแหละ แต่ว่ามันออกแข็งๆ นะ เปลือกมันก็จะออกแบบไฟไหม้หน่อยๆ หน่อยๆ หน่อยๆ หน่อไม้พวกนั้นจะไม่อร่อย มันจะติดขมอยู่ มันรสชาติมันคือยังไง มันคือบอกไม่ถูกอะ ผมไม่ชอบอะ
หมายถึงส่งครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ใช่ชุดที่ส่งเมื่อวันนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวถึงชุดใหม่แล้วก็น้องลองกินดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมไหมครับ นะ ก็คือทำเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ทำแบบว่าสุดฝีมือเหมือนกันอะ
ได้
บาลิกา ที่อาจจะเหลือตลอด มีราคา เอาใส่น้ำเพิ่มหน่อยหนึ่งเลย เพิ่มน้ำดีกว่า ใส่เกลือเพิ่มมา จืดไปหรือเปล่า
กว่าเกลือ
โอ้ แกงหม้อนี่ดูสีสันน่ากินนะ มันจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หน่อไม้ที่ผมทำแกงอยู่เนี่ยทุกคน คือหน่อไม้แบบว่าต้มเสร็จเมื่อวานสดๆ เลยนะ ก็มาทำกินเลย โอ้โห หน่อไม้อร่อย แต่ว่าคนทำเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่าผมไม่รู้ <laughs> ไอ้นี่ก็มันอยู่ที่คนทำนะ
ยานิสาลูกสาวคนสวย เดี๋ยวรอกินขนมอร่อยๆ อีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิดฝาก่อน ปิดฝา 5 นาที น้ำแห้งพอดี ก็ตอนนี้เนี่ยอากาศที่บ้านทุกคน มันที่บ้านพี่ FC เนี่ยอบอ้าวไหม อากาศที่บ้านผมอบอ้าวมากเลย ฝนจะตกก็ไม่ตก ไอ้ที่ว่าไปตกภาคเหนือก็โอ้โห ตกเอาซะน้ำท่วมไปหมดนะ
นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่ สุกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวต่อขั้นตอนต่อไปก็
กินค่ะ
กิน เพราะว่าไปอยู่ด้านนอกพักหนึ่งที่ว่าอากาศ โอ้โห โคตรร้อนอะ อากาศแถวบ้านเราเนี่ย โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันอบอ้าวมากเลย
เสื้อไซส์ XL มีใครใส่ได้บ้าง
นี่
สั่งผิดมาตัวหนึ่ง แบรนด์เดียวกันที่ใส่สีม่วงอยู่ตอนนี้
ไอ้นี่ไซส์อะไรวะลูก
ไซส์ M
L
L
ไซส์ L มาขนาดนี้
เนี่ย
เนี่ยตัวกินเนี่ยแต่รุ่นท่อ
เย้ ดื้อแบบว่าอะไร
เออ
เนาะ
บ่าย
จะได้บุรีรัมย์ฝนกำลังตกค่ะ
โอ้ แถวเราสงสารพี่น้องทางภาคเหนือนะทุกคน ไอเราก็ไม่มีพละกำลังที่จะไปช่วยอะไรใครได้นะ ก็คือสงสารนะ บางคนเนี่ย โอ้โห ดินถล่ม ดูแบบว่า คือบ้านแต่ละหลังกว่าเราจะสร้างมาได้เนี่ยมันให้ไปก็ขี้โคลงเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง <laughs> คือถ้าบ้านเราไม่มีฝนมาโอ้โหเป็นเดือนแล้วนะทุกคน เป็นเดือนแล้ว นี่กิสลักชิโน่บ้าๆอะ
จะได้
ได้เวโดที่อันนั้นไม่ได้
จะได้ไม่ใส่
ฮะ
จะได้ไปไม่ใส่
ยี่พูดโนสู้เยอะนี่
Apun am uyu ada tun. Wa ba.
เดี๋ยวผมจะแอดไลน์ไปให้นะครับ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ <laughs> เออ ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ไปที่ละปาวินนั้นมา ID ไลน์มา
ID ไลน์ ไลฟ์สดเสร็จค่อยๆส่งไปก็ได้ ก็ขอบคุณ PFC ทุกคนเลยนะครับที่ไม่ คือไม่รังเกียจในการพูดที่เราพูดไม่ชัดไม่อะไรอย่างนี้นะทุกคน ก็ผมเข้าใจว่าคนแต่ละชนเผ่าก็อาจจะพูดไทยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกทุกคน แต่เราก็พยายามพูดให้ PFC ทุกๆคนฟังรู้เรื่องนะครับ แต่ก็มันคนชัดได้แค่นี้นะครับทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับ ก็เวลาเราถ่ายคลิป ก็มี PFC สนับสนุนแล้วก็ดูของเรานะครับ ไอ้ผาใหญ่ เอาขยะไปเก็บเลยไป มึงเอามาจากบ้านเขาแน่ๆแล้วกูอะ เดี๋ยว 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 นี่ก็เป็นการขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ที่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ အိၣ်ဒံးပှၤဖဲနီၤ
ဆံခွံ
ဟါ
ဆံခွံ
အိၣ်ဒံးဆံခွံဂၤလီၤ PFC ท่านไหนที่สนใจหน่อไม้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เรื่อยๆ หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งเบอร์ไปให้นะครับ
อาจจะเห็นไหมล่ะน้องบอกว่าหน่อไม้ใครๆก็อยากจะกินสดๆค่ะ รับรองขายดีแน่ๆเฮงๆออเดอร์เข้ามารัวๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่เคยมีการค้าขายมาก่อนนะ ผมเนี่ยเกิดมาก็รับจ้างตัดอ้อยทำงานหาหน่อไม้ มันหมุนเวียนไปอย่างเงี้ยทุกคน คือผมไม่เคยมีการค้าขายมาก่อน
ติดตามอายุงทุกคลิปค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
น้ำฝนไปไหนหรอ เข้ากล้องหน่อยสิ นี่ค่ะ เราไม่ชอบแบบ
ฮะ
ไม่ชอบแบบ
ไม่ชัดอ่ะ ไม่ชัดแล้วคุณมันเป็นว่าแบบว่าแวะตัวที่กันนี่ละ
เออ
ไปไกลนะ
ตั้มเนี่ยตั้มแม่เลยไปแล้ว
เขินกล้องทำไมอะลูก ลูกสาวพ่อน่ารักสักขนาดนี้ฮะ
ไม่เหยียบตั้มแม่เลยไปแล้ว
ไปเขินกล้องทำไมวะ
แต่มี
ลูกสาวพ่อน่ารักสักขนาดนี้
ยกเลยชาชู
ฮะ
ยกเลยชาชู
แบบมีมีค่ะ
จุบผมมาแต่เบยเยปุยมีไหนละแบบอะไรสดป่ะ
คิชิคุย
ฮะ
คิชิคุย
ที่คุยเลยโอ้ทำไมแป๊บเดียวไอ้ที่พ่อเกทีฮะ
就是过一个会เลย
มันแต่
ก็ในการไลฟ์สดครั้งนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่านิสาเนี่ยจะขึ้นไปเรียนพิเศษนะครับทุกคนก็ต้องขอลาพี่ๆและคนดูเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเนอะไปไปเลยพอเนอะไปอ่ะมันหลุดไทยไปไหนวะ
ก็คือแบบ
ก็มันจะว่าก่อน
มาเลย